เจาะดวงเรื่องการเงิน เดือนตุลาคมนี้ ราศีไหนจะมีโชคก้อนโต ราศีไหนที่จะมีโชคใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 3 ราศีสุดปังเรื่องการเงินต้อนรับเดือนตุลาคมได้แก่ ราศีกันถือว่าเป็นราศีที่เตรียมรับทรัพย์ จังหวะดวงดาวการเงินมีพลัง เป็นราศีที่มีโอกาสจะได้เงินก้อนโต หรือแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภเล็กๆน้อยๆก็มีเข้ามา ถ้าวางแผนดีๆในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่สามารถเก็บเงินออมเงินได้แบบเป็นกอบเป็นกำ ทั้งนี้ยังเป็นราศีที่เด่นในเรื่องของการทำงาน แต่หากเป็นงานที่เน้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจา การพบปะพูดคุยงาน ขายงาน ที่ต้องเจอคนเยอะๆ หรือต้องติดต่อคนเยอะๆ จะส่งผลทำให้ชาวราศีกันมีความก้าวหน้าได้เป็นอย่างดี ราศีกรกฎเป็นราศีที่เด่นเรื่องของโชคลาภ ใครที่ชอบลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย มีลุ้นในเดือนนี้ จังหวะดวงดาวโชคลาภ ฝันแม่นหรือคาดการแม่น เป็นราศีที่มีซิกเซนส์หรืออาจจะได้เงินได้โชค ได้ลาภลอยมาอย่างไม่คาดฝัน เดือนนี้ก็วางแผนให้ดีๆ แต่ราศีกรกฎเป็นราศีที่งานเริ่มจะยุ่ง ดูเหมือนไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ต้องเตือนว่าทำงานเยอะ เวลาในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ อาจจะลดน้อยลง ดังนั้นใครที่มีคู่มีแฟนอยู่ ช่วงนี้ต้องพยายามแบ่งเวลาระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวให้ดีๆ ราศีเมถุน เป็นราศีที่การเงินมีความผันผวน มีเรื่องวุ่นวายหลายอย่างเกิดขึ้น แต่ชาวราศีเมถุนบางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่กำลังเตรียมเรื่องของการลงทุน การค้าขายขยับขยาย หาของมาขาย ต้องเอาเงินมาจ่ายมาหมุน ดังนั้นใครที่เกิดในราศีนี้วางแผนเรื่องของการหมุนเงิน หรือการบริหารการเงินดีๆ นอกจากเรื่องของเงินแล้ว จังหวะดวงดาวต้องเตือนในเรื่องของความรัก ใครที่มีคู่มีแฟนแล้ว ช่วงเวลาแบบนี้มีเรื่องอะไรหลายๆอย่างเรื่องเข้ามาพร้อมกัน บางทีอาจจะทำให้หงุดหงิดใจร้อน มีประเด็นหรือมีความขัดแย้งในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้ง่าย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ